ชุดกู้ภัยสมาคมกู้ภัยกลางพิทักษ์ชีพพะเยาเข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ออกหาเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะในป่าดอยภูเงินป่าบ้านร่องปอเขตติดต่ออำเภอเมืองพะเยาและอำเภอภูกามยาวซึ่งถูกงูกัดที่หน้าแข้งจนได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถนำออกมาจากป่าได้ชุดกู้ภัยจึงใช้ชุดรถจักรยานยนต์เคลื่อนที่เร็วพร้อมกับเจ้าหน้าที่เข้าไปในป่ารวมระยะทางกว่า 4 กิโลเมตรโดยพบกลุ่มชาวบ้านหาเห็ดได้ช่วยกันนำตัวนายสำราญเมธาอายุ 60 ปีผู้ถูกงูกัดออกมาไว้ใกล้ถนนจากนั้นกู้ภัยได้ช่วยกันทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไปยังรถกู้ชีพซึ่งจอดรออยู่ด้านนอกเพื่อนำส่งโรงพยาบาลพะเยาโดยขณะนี้อาการเริ่มดีขึ้นจากการสอบถามผู้บาดเจ็บยังไม่ทราบว่าเป็นงูชนิดใดกัด ทั้งนี้ในป่าพื้นที่ดังกล่าวมีชาวบ้านพากันขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดไว้ในป่าจากนั้นพากันเดินหาเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบกันอย่างคึกคักโดยวิธีการหาเห็ดถอบจะใช้ตะขอทำการคุ้ยผิวดินเมื่อเจอแล้วจะนำเก็บใส่ข้องและถุงที่นำมาเพื่อนำไปกินและขายเนื่องจากเห็ดถอบยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกทั้งยังมีราคาแพงตกกิโลกรัมละ600จนถึง800บาทหรือลิตรละ200จนถึง300บาททำให้กลุ่มชาวบ้านต่างพากันเข้าป่าเพื่อหาเห็ดถอบมาขายเพื่อสร้างรายได้ ปณวิทย์ อยู่ดีรายงาน สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้กระทรวงศึกษาธิการได้ปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนโดยให้นักเรียนเรียนทางออนไลน์ผ่านช่องทีวีดิจิทัล 17 ช่องโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีผู้ปกครองต่างชื่นชอบที่บุตรหลานของตนเองสนใจการเรียนออนไลน์โดยพบว่าเด็กๆมีความกระตือรือร้นในการเรียนพร้อมกับเพื่อนๆที่อยู่คนละพื้นที่พร้อมการทำแบบทดสอบและส่งการบ้านแก่ครูทางออนไลน์ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการได้จัดให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้เตรียมความพร้อมโดยการเรียนทางออนไลน์ผ่าน 6 ช่องทางการรับชมได้แก่ทีวีดิจิตอลช่อง 35 ถึงช่อง 51 ทีวีดาวเทียม KU Band ช่อง 186 จนถึงช่อง 200 ทีวีดาวเทียม C Band ช่อง 337 ถึง 351 ทาง dltv.ac.th หรือแอปพลิเคชัน DLTV การเรียนผ่านทางโทรศัพท์มือถือและทาง YouTube ช่อง DLTV 1 ถึง DLTV 15 ซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจนักเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีและอำเภอมะขามพบปัญหามากมายอาทิการเชื่อมต่อข้อมูลผ่านมือถือไม่เสถียรและในบางพื้นที่ไฟดับบ่อยทำให้เรียนได้ไม่ต่อเนื่อง ด้านนางสาวจิรัตน์วันหอมหวานผู้ปกครองนักเรียนกล่าวว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของวิกฤตการเรียนออนไลน์เป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมก่อนที่จะเปิดเทอมเป็นช่วงที่เราออกบ้านไปไหนไม่ได้การเรียนออนไลน์ก็ช่วยให้เวลาของลูกหมดไปกับการเรียนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับการเรียนซัมเมอร์ซึ่งข้อดีก็คือไม่ต้องไปเรียนรวมกันหลายๆคนเป็นการปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด -19 ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่เด็กสนใจหมกมุ่นกับเกม จรัญ บรรจงเสนา รายงาน หลังเกิดเหตุการณ์หน่วยกู้ภัย2หน่วยในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดมีการกระทบกระทั่งกันในขณะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ ทำให้นายพีระการุณนายอำเภอคลองใหญ่ได้ประสานทั้งสองหน่วยมาพูดคุยกันถึงการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสังคมและทำงานร่วมกัน โดยนายอำเภอคลองใหญ่ได้มอบหมายกับนายพงษ์พัฒน์สินรายปลัดอาวุโสอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในการหารือระหว่างเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยคลองใหญ่ ได้มีตัวแทนจากปภ.จังหวัดตราดสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองใหญ่รวมกว่า 20 คนเข้าร่วมประชุม เพื่อมาปรับความเข้าใจในการทำงานร่วมกันและสร้างความสามัคคีหลังเกิดปัญหากระทบกระทั่งกันอยู่บ่อยครั้ง ทั้งนี้ทางด้านกู้ภัยคลองใหญ่ไม่ขอเข้าร่วมทำงานร่วมกันกับทางกู้ภัยสว่างตราดอยากจะทำงานแยกกันต่างคนต่างทำใครถึงที่เกิดเหตุก็ทำไปหรืออยากจะขอความช่วยเหลือกันก็ได้โดยในที่ประชุมทีมกู้ภัยสว่างบุญตราดอยากจะให้มาทำงานร่วมกันเพื่อความสามัคคีและความปลองดองแต่อีกฝ่ายบอกว่าอยากจะทำเองหรือต่างคนต่างทำไปจนทำให้เจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องต้องสรุปให้เป็นไปตามกฎหมายและจะต้องช่วยเหลือผู้บาดเจ็บให้ถูกวิธีและถูกต้องโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะต้องผ่านการอบรมก่อนจะออกไปช่วยเหลือประชาชนและจะต้องแขวนบัตรที่ผ่านการฝึกอบรมทุกครั้งที่ออกเหตุเช่นบัตร EMR และอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อเกิดความถูกต้อง โดยจากการประชุมได้ข้อสรุปว่าให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยคลองใหญ่หยุดการช่วยเหลือประชาชนไปก่อนและให้ไปทำการฝึกอบรมและมีบัตรที่ถูกต้องก่อนจึงจะออกปฏิบัติหน้าที่ได้หากทุกอย่างพร้อมก็จะอนุญาตให้เข้าช่วยเหลือสังคมได้และทางเจ้าหน้าที่จะให้การสนับสนุนต่อไป วิเชียร ม่วงศรีรายงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ระวภัยจังหวัดปราจีนบุรีได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบเห็นลิงหนึ่งตัว นอนอยู่ริมถนนสาย 359 เขาหินซ้อนสระแก้ว หน้าปากทางเข้าวัดปรือวนาราม ตำบลหนองโพ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี จึงประสานเจ้าหน้าที่ป่าไม้หน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรีไปช่วยเหลือลิงตัวดังกล่าว จากการตรวจสอบพบลิงได้รับบาดเจ็บขาด้านซ้ายสะโพกซ้ายมีสภาพผอมโซ ไม่ทราบว่าลิงตัวดังกล่าวเป็นของใคร โดยลิงตัวดังกล่าวได้วิ่งหนีข้ามไปถนนอีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนต้นไทรเป็นที่น่าสมเพชเวทนา และนั่งก้มหน้าปากแห้ง ใบหน้าและแววตาบ่งบอกถึงความเจ็บปวดบริเวณแผลทั้งสอง ต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่ป่าไม้จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเดินทางมาถึง ได้ใช้ปืนยิงยาสลบเพื่อที่จะจับลิง หลังลิงสลบหน่วยกู้ภัยจับตัวมาให้กับเจ้าหน้าที่ให้เติมน้ำเกลือและฉีดยาบำรุงให้ลิง พบว่าเป็นลิงกังเพศผู้อยู่ในสภาพอ่อนแรงเนื่องจากได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะนำตัวไปไว้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 จังหวัดนครนายกต่อไป ชัชวาล สิริปิ่น รายงาน พันตำรวจเอกธนิตสอนแสงท่านั่งผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสตูลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสตูลโดยนำสิ่งของอาหารข้าวสารไข่และจำพวกขนมโดยมีประชาชนเด็กๆและเยาวชนเข้าแถวเป็นระเบียบมายืนรอรับสิ่งของนอกจากนี้พันตำรวจเอกธนิตสอนแสงท่านั่งผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสตูลพร้อมกับพันตำรวจโทสุทธิสุนทรซ้ายขวัญรองผู้กำกับยังได้จัดตู้ปันสุขแบบเคลื่อนที่โดยใช้กำลังคนร่วมกันขนสิ่งของลงพื้นที่ตามบ้านผู้ยากไร้เพื่อให้ได้รับสิ่งของทั่วถึงทุกครัวเรือน นิตยาแสงมณี รายงาน นายสกุลสั่งมะดาโอ อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปาเสมัดอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพร้อมกลุ่มเพื่อนบีลาได้มอบเงินสดจำนวน 200,000 บาทผ่านนายรุ่งเรืองที่มาบุตรในอำเภอสุไหงโกลกและร่วมกันแจกเงินสดคนละ200 บาทให้กับกลุ่มประชาชนที่ยึดอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างภายในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจำนวน 1,000 คนที่ได้เดินทางมารวมตัวกันบริเวณถนนหน้าสวนรื่นอรุณเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จนไม่สามารถประกอบอาชีพได้มานานกว่า 2 เดือนแล้วเนื่องจากกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างส่วนใหญ่จะเป็นวินที่ประจำอยู่ตามโรงแรมต่างๆและประจำอยู่ตามช่องทางข้ามผ่อนปลนที่ปัจจุบันสถานประกอบการและจุดช่องทางข้ามผ่อนปลนได้ถูกสั่งปิดเนื่องจากเป็นสถานที่สุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งการเดินทางมารับเงินของกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างอย่างล้นหลามในครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สุไหงโกลกและเจ้าหน้าที่อส.มาคอยยืนอำนวยความสะดวกในการจัดระเบียบส่วนเงินที่ได้รับมอบนั้นทางกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างได้มอบให้กับแม่บ้านเพื่อเข้าแถวต่อคิวไปซื้อสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดต้านภัยโควิด -19 ที่ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้บูรณาการร่วมกันกับกระทรวงพาณิชย์และจังหวัดนราธิวาสจัดขึ้นณอาคารสวนรื่นอรุณเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอีกทั้งต้องการให้พี่น้องประชาชนได้เก็บหอมรอมริบเพื่อนำเงินที่มีอยู่ไว้ใช้จ่ายสิ่งของจำเป็นในเทศกาลฮารีรายอหรือวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยมุสลิมที่จะมาถึงนี้ ทางด้านนายรุ่งเรืองที่มาบุตรนายอำเภอสุไหงโกลกกล่าวว่าจากผลกระทบการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ที่ทำให้ด่านพรมแดนสุไหงโกลกปิดมาเป็นเวลานานกว่า 2 เดือนถึงแม้ว่ากลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลคนละ 5,000 บาทแต่ก็ถือว่าไม่เพียงพอโดยวันนี้ทางอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปาเสมัดได้นำเงินมามอบให้กับพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์จำนวน 1,000 คนเพื่อนำไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งจากร้านค้าสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้มาจัดขึ้นในพื้นที่สุไหงโกลก นูอารีซายายูริรายงาน